สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิป Random วันนี้คลิปนี้นะคะจะเป็นสัญญาณของคู่ Soulmate ทวินเฟลม นะคะ ทวินเฟลม ก็เป็นลักษณะของคู่ Soulmate แบบหนึ่งนะคะ ที่ตัวคุณและเขาเนี่ยจะเป็นจิตวิญญาณครึ่งหนึ่งของกันและกันนะคะ จะมีอะไรหลาย ๆ อย่างระหว่างคุณและเขาที่จะเป็นเหมือนกระจกเงาสะท้อนถึงกัน คู่นี้จะมีสถานการณ์เหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องมีการเรียนรู้นะคะ เรียนรู้เพื่อที่จะมาผสานรวมกันเป็นจิตวิญญาณดวงเดียวกันอีกครั้งนะ ต้องใช้พลังงานบวกนะคะ พลังงานบุญนะ ในการที่จะมาผสานรวมกันนะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าคลิปนี้นะ พลังงานของ ทวินเฟลม นะคะ คุณและคู่ ทวินเฟลม ของคุณนะ สัญญาณพลังงานจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะ ผู้อ่านขอเปิดสัญญาณพลังงานโดยใช้ Wisdom Oracle นะคะ ของคู่ ทวินเฟลม คู่นี้นะ สัญญาณพลังงานเป็นไปในทิศทางใดนะ ของสัญญาณคู่ Soulmate ทวินเฟลม นะคะ มาแล้ว Co-create ว้าว เป็นสัญญาณของการร่วมมือกันนะคะ ร่วมมือกันสร้างสิ่งที่ดี ร่วมมือกันสร้างให้ความสัมพันธ์นี้ประสบความสำเร็จนะคะ สัญญาณออกมาสวยมากเลยนะคะ ขอสัญญาณพลังงานอีกใบหนึ่งนะ ขอสัญญาณพลังงานนะคะ คู่ ทวินเฟลม นี้ สัญญาณทิศทางของคลิปนี้จะเป็นยังไงนะคะ มาแล้ว โอ้โห Milk and Honey เกรดยาวๆเลยนะคะ พลังงานดีมาก คุณทั้งคู่ต้องร่วมมือกัน คุณจะสามารถสร้างชีวิตนี้ให้มีความเจริญรุ่งเรือง มีความสุขสมบูรณ์พรั่งพร้อมนะคะ ไปด้วยกัน พลังงานสวยมากๆ ช่วงจังหวะเวลานี้คุณทั้งคู่ต้องผสานใจ ผสานจิตวิญญาณนะคะ นั่นหมายถึงว่าถึงจังหวะเวลาแล้วนะ ที่จิตวิญญาณครึ่งหนึ่งของกันและกันนี้จะมาผสานรวมกันนะคะ ผู้อ่านอยากให้ผู้ที่เข้าชมคลิปนี้นะคะ อยากให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ปิดตาผ่อนคลายสบายๆนะคะ ขอตั้งจิตอธิษฐานถึงคู่ ทวินเฟลม ของคุณนะ ขอแรงดึงดูดจิตวิญญาณซึ่งเป็นคู่ ทวินเฟลม ใครคนนั้นซึ่งเป็นคู่ของคุณนะคะ เข้ามาในชีวิต ได้มาร่วมมือกันนะ ร่วมมือกันในการที่จะสร้างความรัก ในการที่จะสร้างความสัมพันธ์ ในการที่จะสร้างสิ่งดีๆร่วมกัน มีชีวิตครอบครัวที่สุขสมบูรณ์พรั่งพร้อมนะคะ และสร้างบุญกุศลไปด้วยกันนะคะ แรงดึงดูดนี้สำคัญมากๆนะ ผู้อ่านอยากขอพลังงานนะคะ อยากขอดูพลังงานในฝั่งคุณและฝั่งเขานะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ขอสัญญาณจาก Animal Oracle นะคะ Spirit Animal Oracle ขอสัญญาณในฝั่งของตัวเขานะคะ คู่ทวินเฟลมของคุณ ขอสัญญาณของเขานะ ว้าว Let Spirit be your guide ว้าว สัญญาณของตัวเขา เขาให้จิตวิญญาณนำทางนะคะ เขาเชื่อมั่นว่าคุณกับเขาเป็นคู่กัน และเขาเชื่อมั่นในพลังของโซเมตนะคะ คนคนนี้เชื่อมั่นใน Destiny พรหมลิขิตและโซเมต ดังนั้นเขาจะเหมือนเขาจะ manifest หรือเขาจะเชื่อมต่อพลังงานบวกของเขากับจักรวาลได้รวดเร็วนะคะ เพื่อที่จะมาพบเจอกับคุณหรือว่าได้ลงเอยกับคุณนะคะ คนคนนี้ ว้าวมาก ขอสัญญาณพลังงานในฝั่งของคุณนะ สัญญาณพลังงานในฝั่งของคุณนะคะ มาแล้ว โอ้โห know your worth ให้ภูมิใจในตัวเอง และรู้สึกถึงความมีคุณค่าในตัวเองนะคะ สัญญาณนี้เป็นพลังสัญญาณของความมั่นใจ ความเชื่อมั่นในตัวเอง มีศรัทธานะคะ เชื่อมั่นว่าเรานี่แหละที่จะได้รับความรักที่ดีเยี่ยมที่สุด เรานี่แหละที่จะได้พบเจอคู่โซเมททวินเฟลม ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ครองคู่กันอย่างมีความสุขที่สุดนะคะ สมบูรณ์พรั่งพร้อมบอกเลยนะคะ เพอร์เฟกต์มากๆ สัญญาณพลังงานที่ขึ้นมาของตัวเลขเนี่ยจะมีลักษณะของการเจรจาพูดคุยนะคะ อารมณ์ความรู้สึกที่จะมีการเชื่อมโยง เกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงกันนะคะ เป็นลักษณะสัญญาณของการเจรจาสื่อสาร การที่เปิดใจเปิดโอกาสให้กันนะคะ พลังสัญญาณเหมือนคุณทั้งคู่เนี่ยเปิดรับช่องทางนี้แล้ว ตอนนี้กำลังจูนคลื่นเข้ามาหากันนะคะ ว้าว พลังงานสวยมากเลยนะคะ คราวนี้เรามาดูสัญญาณในฝั่งของตัวคุณและตัวเขานะคะ ขอเริ่มจากตัวเขาก่อนนะคะ ขอเริ่มจากตัวเขาก่อน พลังงานในฝั่งของ Soulmate Twin Flame นะคะ ฝั่งเขาแล้วมาฝั่งคุณนะ มาแล้ว โอ้โห สิบเหรียญ คนคนนี้นะคะ ตอนนี้เขาน่าจะพัฒนาตัวเองจนมั่งคั่งมั่นคงนะคะ ร่ำรวยฐานะมั่นคงดีงามนะคะ เป็นคนที่มีความพรั่งพร้อมแล้วก็เพอร์เฟกต์ด้วยนะ คู่ ทวินเฟลม ของคุณนะคะ ผู้ที่จะสะท้อนถึงกันนะ โอ้โห จิตวิญญาณของเขาเนี่ยเป็นจิตวิญญาณที่แบบว่าสุขสบายพรั่งพร้อมนะคะ ตัวคุณมีสัญญาณของแฮงแมน คุณรอจังหวะเวลาอยู่นะคะ ตอนนี้ ในฝั่งของคุณเนี่ยมีลักษณะความมั่งคั่งเหมือนกัน เป็นความมั่งคั่งทางด้านจิตวิญญาณนะคะ คุณมีสัญญาณการตื่นรู้ฐานจิตของคุณเนี่ยคุณปรับเลื่อนระดับดีงามมากๆนะคะ เป็นสัญญาณของแรงศรัทธา เป็นสัญญาณของแรงอธิษฐาน พลังงานบวก พลังงานบุญนะคะ สัญญาณคุณดีมากๆ คุณกับเขาจะมีแรงดึงดูดให้มาเจอกันด้วยสัญญาณของความสำเร็จนะคะ ความมั่งคั่งพรั่งพร้อมนะ ไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรมนะคะ สัญญาณจะมีแรงดึงดูดเข้ามานะ ว้าว โอ้โห สองเหรียญ คนคนนี้เขาจะพัฒนาตัวเองนะคะ จะพัฒนาตัวเอง พัฒนาความสัมพันธ์นะ ขอดูสัญญาณในฝั่งคุณและเขาก่อนนะคะ ก่อนหน้านี้ หรือสิ่งที่เกิดขึ้นมีอะไรยังไงบ้างนะ อัศวินถือดาบ ตัวคุณก่อนหน้านี้ คุณน่าจะหัวร้อนนะคะ คุณน่าจะหัวร้อน แล้วในฝั่งของเขาอาจจะมีการตัดสินใจอะไรที่ยังไม่มั่นใจนะ เป็นคนที่ยังไม่ยอมตัดสินใจอะไรฟันธงที่ชัดเจน ในขณะที่ตัวคุณเนี่ยมีพลังในการตัดสินใจชัดเจนมากๆนะ ก่อนหน้านี้พลังจะไม่ได้เท่าเทียมกันนะคะ เหมือนอยู่กันคนละทิศทางเลยนะ เขาคนนี้เขาจะพยายามทำอะไรหลายอย่าง แต่อาจจะทำด้วยความที่เป็นหน้าที่ก็ได้นะ เป็นหน้าที่ที่ต้องทำ ถามว่าหัวใจเขามั่นคงไหม มั่นคงนะคะ เพียงแค่ว่ายังไม่ยอมฟันธงอะไรที่ชัดเจนนะ ตัวคุณเนี่ยชัดเจนมากๆ ตัวคุณชัดเจนในความสัมพันธ์ ชัดเจนในความรู้สึกนะคะ ที่ให้กับเขาคนนี้นะ ว้าว คุณทั้งคู่รักกัน เป็นความรักที่มีการแสดงออกคนละมิติคนละรูปแบบนะคะ ก่อนหน้านี้นะ เลยทำให้เกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะคะ ในฝั่งของเขา มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตเขา เหตุการณ์นี้ทำให้ชีวิตเขาพลิกเปลี่ยนนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะคะ The Tower ขึ้นมา โอ้โห แล้วฝั่งคุณเป็น Devil เกิดความไม่เข้าใจกัน เกิดความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มีการเคลือบแคลงสงสัยนะคะ มีความระแวงเคลือบแคลงสงสัยให้แก่กันนะ จริงๆแล้วในฝั่งของเขาผู้อ่านเห็นว่ามีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่พลิกเปลี่ยนกระทันหัน แล้วเขาอาจจะไม่ได้บอกกับคุณนะคะ หรือในฝั่งของเขาอาจจะเผลอมีใครอีกคนหนึ่งเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ แล้วทำให้เกิดความไม่เข้าใจกัน เกิดรูปแบบอะไรบางอย่าง เกิดรูปแบบของการขัดแย้งหรือเป็นลักษณะของการที่ไม่เปิดใจไม่เปิดเผยต่อกันนะคะ แล้วต่อมานะคะ แล้วขอสัญญาณต่อนะคะ หลังจากเหตุการณ์นี้นะคะ คุณกับเขามีรูปแบบการปรับเปลี่ยนชีวิตไปยังไงนะ ฝั่งของเขาเนี่ยเข้าสู่โหมด Hermit นะคะ เก็บตัวเองอยู่กับตัวเองนะคะ พักใจ แล้วก็ทบทวนเรื่องราวในชีวิตที่ผ่านมานะ ตัวคุณเหมือนคุณมีการเริ่มต้นใหม่ในชีวิต คุณมองไปข้างหน้าแล้วคุณ move on นะคะ คุณเริ่มต้นใหม่ พยายามที่จะพัฒนาตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ หลายคนอาจจะไปมุ่งเน้นเรื่องการงานนะคะ ไปลุยงาน คลั่งงาน ทำงานนะ ไปเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ทำอะไรใหม่ๆ อาจจะมีการโยกย้ายถิ่นฐานไปทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ ส่วนตัวเขาเหมือนเขาอยู่ในโหมดพักใจนะ สามเหรียญนะคะ เขามีการพักใจในเรื่องความรัก แล้วก็ไปสนใจพัฒนาตัวเองเรื่องของธุรกิจการเงิน หน้าที่การงานการเงินนะคะ ใช่แล้วต่างฝ่ายต่างก็ไปหาเงินนะ ไปพัฒนาตัวเองนะคะ คุณเป็นแปดเหรียญจริงจังมากพัฒนาตัวเองนะ ให้ดีขึ้นนะ พลังงานนี้ดีนะสำหรับผู้อ่านหมายความว่าเมื่อเราเกิดสภาวะที่แน่นอนเราอาจจะผิดหวังอะไรบ้าง ไม่เข้าใจบ้าง ห่างเหินกันไปบ้างในเรื่องความรักความสัมพันธ์ แต่เราก็ไม่เทชีวิตเราเนาะ เราก็พัฒนาชีวิตตัวเองนะคะ เพราะว่าคุณทั้งคู่จริงๆเป็นกระจกสะท้อนซึ่งกันและกัน นั่นหมายถึงว่าเมื่อจิตวิญญาณหนึ่งเนี่ยมีการพัฒนาจะเหนี่ยวนำให้จิตวิญญาณอีกครึ่งหนึ่ง มีการพัฒนาไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ก็คือดีงามมากขึ้นนะ หันไปใส่ใจสิ่งที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ โอ้โห จนเขาเป็น The Sun เลยนะ เขาจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ เมื่อเขากลับมาสนใจเรื่องของการงานนะคะ การงานการเงิน การขยายธุรกิจนะคะ ตัวคุณล่ะ โอ้โห หกถ้วย คุณมีสัญญาณว่าหลายๆคนพยายามจะมาขายขนมจีบให้คุณนะคะ สัญญาณระหว่างเขาและคุณเนี่ย เมื่อมีการพัฒนาตัวเองจนถึงจุดหนึ่ง เขาจะขอกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เพราะเขาเป็น The Sun แล้ว เขาเข้าใจเรื่องราวทุกอย่างในชีวิตนะคะ ประสบความสำเร็จแล้ว เขาอยากกลับมาคืนดีนะคะ คนในอดีตจะกลับมาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณทั้งคู่อะยังไงก็จะต้องกลับมาเจอกันนะคะ คู่ soulmate ทวินเฟลม นะ ไม่ว่าระยะทางระยะห่าง ระยะเวลาจะนานแค่ไหนนะคะ หรือจะไกลแค่ไหนก็ตาม โอ้โห Lovers โชคชะตาจะทำให้คุณกับเขาเนี่ยได้กลับมาครองคู่กันนะ พลังสัญญาณ แรงดึงดูดเนื้อคู่นะคะ คู่ soulmate ทวินเฟลม คู่นี้ โอ้โห จะเกิดการเดินทางมาพบเจอกันนะคะ แปดไม้เท้า สัญญาณในฝั่งของคุณเนี่ยคือมีแปดไม้เท้าพุ่งมาหาเลยนะคะ คุณอาจจะเดินทางไปหาเขาหรือเขาเดินทางมาหาคุณ และจะเกิดการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะ มีการเรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่งนะ อยากให้จิตของเราเปิดรับพลังงานความรักนะคะ ถ้าทุกท่านได้ฝึกในเรื่องของ visualization หรือว่ากฎแรงดึงดูดนะ จะดีมากๆเลยนะคะ manifest อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ผู้อ่านอยากจะขอเปิดสัญญาณสถานการณ์นะคะว่าแล้วคุณกับเขาจะกลับเข้ามาเจอกันได้ยังไงนะคะ หรือมีทิศทางไหนที่คุณกับเขาจะกลับมาจูนกันมาเจอกันนะคะ มาลงเอยนะ มาแล้ว โอ้โห คุณกับเขาจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งเหมือนจีบกันใหม่ๆนะคะ เป็นเด็กถือถ้วย จีบกันมาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สัญญาณคือคุณเจอกันยังไง คุณก็จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ณจุดนั้นอีกครั้งก็ได้นะ มาเจอกันนะคะ Temperance แล้วก็จะมีการปรับความเข้าใจนะ พลังงานสวยมากเลยนะคะ ปรับความเข้าใจและปรับเปลี่ยนชีวิตไปสู่ทิศทางใหม่ที่สวยงามนะคะ Milk and Honey เลยนะ ปรับความเข้าใจกัน เป็นความรักที่จะมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้ง คุณเจอกันยังไงนะคะ เหมือนจะมีการย้อนรอยทิศทางนั้นนะคะ เพื่อจะมาเจอกันอีกครั้ง และร่วมมือกันในการสร้างความสัมพันธ์นี้ให้สำเร็จนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ อะไรที่ยังปิดกั้นปิดบล็อกกันอยู่นะ ผู้อ่านเห็นว่าอาจจะต้องมีการปลดบล็อกนะคะ หรือต่างฝ่ายต่างก็ต้องร่วมมือกันในการที่จะมาเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่งนะ สิ่งที่ปิดกั้นปิดบล็อก อาจจะต้องปลดบล็อกนี้นะคะ วิธีการจะทำยังไงนะคะ การปลดบล็อกนี้ โอ้โห วิธีการคือการที่คุณทั้งคู่ต้องเปิดใจนะ เปิดใจเพื่อให้เกิดสิบถ้วยนะคะ มีเป้าหมายชีวิตร่วมกันในการสร้างชีวิตคู่ครองคู่กัน มีเป้าหมายในการที่จะคืนดีกัน โดยที่ให้รู้ว่ารักกันนะคะ แล้วคุณจะสร้างสิบถ้วยนี้ อุปสรรคทั้งหลายนะคะ จะมาลายหายไปนะ โอ้โห สิ่งที่คุณเลือกนะคะ คุณจะเลือกกันและกัน คุณทั้งคู่จะเลือกกันและกัน เพราะนี่คือคนที่ใช่ ไม่มีใครคนไหนอีกแล้วที่จะสามารถมาทดแทนกันได้ เพราะว่าจิตวิญญาณเนี่ยต้องหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะเป็นคู่โซเมตทวินเฟลมนั่นเองนะ ว้าวมาก ตอนนี้เป็นพลังสัญญาณเรื่องของการสื่อสารนะคะ เรื่องของการเดินทางนะ แปดไม้เท้านะคะ สัญญาณโชคชะตา จะเปิดทางให้คุณทั้งคู่นะ ได้มาลงเอยกัน มาเจอกัน และได้ร่วมมือกันนะคะ พิชิตเป้าหมายให้สำเร็จประมาณนั้นเลยนะ ว้าว ผู้อ่านขอสัญญาณของ Whisper of Love นะคะ Whisper of Love อยากบอกอะไรกับคู่ Soulmate Twin Flame คู่นี้บ้างนะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ มาแล้ว Have patience ขอให้มีความอดทนนะคะ ความรักนี้ต้องอาศัยความอดทน ความพยายามนะคะ ไม่ท้อแท้ ไม่หมดใจ ไม่ถอดใจไปซะก่อนนะ คุณทั้งคู่จะกลับมาเจอกันนะคะ กลับมาผสานรวมกันอีกครั้งและเริ่มต้นความรักใหม่นะคะ สัญญาณการสร้างครอบครัว ความสุขนะ Happy Ending อะไรอย่างนี้เลยนะคะ The Heart of the Matter สัญญาณคือโชคชะตาได้กำหนดทิศทางชีวิตของคุณไว้แล้วนะคะ เลข สองสอง ขึ้นมานะ สอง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  ขึ้นมาเยอะเลยนะคะ เป็นเลขของจักรวาลนะ นี่คือทิศทางของเนื้อคู่นะ Soulmate Twin Flame เหล่าเทวดานางฟ้าจะชี้นำชี้แนะแนวทางให้คุณได้เดินไปในทิศทางนี้ ทิศทางที่จะพบเจอคู่ Soulmate Twin Flame ของคุณนะคะ ขออีกใบ Love is all around you ความรักรายล้อมตัวคุณ คุณทั้งคู่จะรักกันและอยู่ด้วยกันเสมอเลยนะคะ จะไม่ทอดทิ้งกันนะ ต่อจากนี้เมื่อคุณร่วมมือกัน สร้างครอบครัวแล้วก็ชีวิตคู่ครองคู่กันแล้วนะคะ ทุกอย่างจะเปิดสว่างมากๆ Embrace your emotions สัญญาณออกมาเลยว่าจะดูแลความรู้สึกของกันและกันอย่างดีที่สุดนะคะ มีความสุข แฮปปี้นะคะ ครองรักกันเป็นอมตะนิรันดร์กาลเลยนะ สัญญาณดีงามมาก ผู้อ่านอยากจะขอข้อความนะคะ จากคู่ Soulmate Twin Flame มอบให้กับคุณนะคะ ขอสัญญาณข้อความจาก Soulmate Twin Flame ให้คุณนะ ห้าข้อความนะคะ มาแล้วนะคะ ห้าข้อความ มาดูข้อความแรกก่อนนะคะ ข้อความแรกคือ I want to be your man or woman ฉันต้องการเป็นคนของคุณนะคะ เขาบอกเลยว่าเขาเป็นของคุณเท่านั้น แล้วเขาปรารถนาสิ่งนี้อย่างที่สุดนะคะ ข้อความถัดไปนะคะ เขาบอกว่า I value you greatly in my life คุณมีค่ามากที่สุดในชีวิตของเขา มีค่ามากๆนะคะ โอ้โห ประโยคถัดไปเขาบอกว่า I have never met anyone like you before เขาไม่เคยเจอใครที่เหมือนคุณเลยนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ มีคุณเท่านั้น มีคุณเท่านั้นเลยที่เป็นคนเดียวในหัวใจเขานะ ขอข้อความถัดไปนะคะ เขาบอกว่า I fantasize about us เขาบอกเลยว่าเขาจินตนาการนะคะ เขาจินตนาการถึงการใช้ชีวิตอยู่กับคุณ จินตนาการถึงคุณนะคะ เรียกว่าฝันกลางวันก็ได้นะคะ แบบคลั่งและพร่ำเพ้อนะคะ นึกถึงช่วงเวลาความสุขที่จะอยู่ด้วยกันนะ พลังงานเนี่ยคุณมีอิทธิพลต่อหัวใจเขามากๆนะคะ คนคนนี้ ขอสัญญาณข้อความที่ห้านะคะ I miss you like crazy เขาคิดถึงคุณแทบคลั่งเลยนะ เขาส่งพลังงานถึงคุณนะคะ และเมื่อสัญญาณของคุณทั้งคู่เชื่อมโยงถึงกันนะ จะเกิดชีวิตรักชีวิตคู่การครองคู่ที่มีความสุขมากๆ เพอร์เฟกต์มากๆเลยนะคะ สมบูรณ์พูนสุขพรั่งพร้อมนะ ทุกอย่างเลยนะ พลังงานดีงามมาก ผู้อ่านเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ไม่ใช่เหตุบังเอิญแน่นอนนะ มีสัญญาณที่อยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ เวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาจะมาผสานรวมกันแล้วนะคะ จิตวิญญาณจะผสานรวมกันนะ ผู้อ่านก็ขอให้ทุกคนเลยนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนนะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ